อย่ามาหยอกข่อยอย่ามาหยอกข่อย สวัสดีค่ะ ตอนแรกมื้อนี้ หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนเนาะพี่น้อง ชุ่มฉ่ำมาก หญ้าตายก็สิฟื้นคืนมาเลยละพี่น้องเอ้ย สามเกลอ เฮ็ดบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องยามแลง เฟืองเฮาเก็บไว้ให้งัวกิน ท้องไร่ท้องนา แล้งพี่น้อง ไคแน่ฝนตกเมื่อคืนนี่ เฮ็ดให้อากาศเย็นสบาย กะที่หญ้าเฮาก็กำลังเริ่มที่ป่งแล้วพี่น้อง มื้ออื่นคือสิไคอยู่ดอก ไคแน่มันตกมาให้น้ำงัวก็แห้งเบิดกิน เทวดาเพิ่นก็สงสารเนาะพี่น้อง ค่ะ มาเฮ็ดบรรยากาศให้เบิ่งค่ะ ตอนแลง ท้องไร่ท้องนาของเฮา ค่ะ เว้าแล้วก็ไปจ้า สวัสดีจ้า